เก่งร่าเนี่ยมันมันเกลืองร่าเนี่ยพี่ปัง
องรีวิว
เด็กกินนะ
ชิมแน่นุ่มจากอินเดียค่ะ
ปอกเปลือก
เดี๋ยวนะ
อืมใต้เก๋ๆนะ หน้าตาไปซื้อ
กบ
คืออะไร
เป็ดเป็ดกันไงมีเป็ดเป็ด
เครื่องตีเลย
กะเป็ดเหลืองเป็ดอืม
ตึ้งอันนี้
กบเป็ดเป็ดปังปังจุนจุน
เครื่องตีเลยเครื่องตีเครื่องตีมันจะเป็นเครื่องตี
อืม
ร้อยไหม
อร่อยอ๋อมันต้องมีเลย
อืม
อืม
อ๋อนี่ว่ามันแบบเป็ดอ๋อมันต้องมีแบบเครื่องตี
ปังมันเครื่องเก่งร่าเนี่ยมันเครื่องร่าเนี่ยพี่
เออ
ปัง
องรีวิว
เด็กกินนะเป็ดตายเด็ก
เต็มที่มากี่กันแน่นุ่มนี่
มากันแน่นป่
มากันแน่นบ่นะไม่เยอะ
เจ้าอยู่เนี่ยปังต้มต้มเปรี้ยวเปรี้ยวกัน ต้มเปรี้ยวอ๋อ
มันนุ่มจากอินเดียนั่นแหละนั้น
ไปกัน
มันนุ่มแบบนุ่มแบบเครื่องตีตึ้งเกลืองแบบแป๊ะๆแล้วเป็นอาหารอิสลามกับเกลือเนี่ยนี่แกงไงนั่นเออก็มะไก่น้อง อร่อยดีนะลุง
อร่อยดี
นุ่มเครื่องตีนะนุ่มเครื่องตีมันถึงเรียนด้วยกันนะมันนะมันกลัวว่ามันเราแต่ก็
เอาก้าเคยอินเดียอย่านุ่งเรา
โอ้ไปเต้นกันมาดิ
กินเลยดิ
ใช้ได้อันนี้เค็มๆมันๆนะ
เด็กกระเทียมนะ
รสชาติดีกว่าโกนะ ดีกว่าลูก
ชาติดีกว่าขนมมันก่อนเนอะ
จ้ะ เปรี้ยวเหมือนกันนะ
เครื่องตีน
กินไม่ออกไม่มีควันนะ